หอมยัง โอเค สวัสดีครับทุกคนและนี่คือ Happy Nucha Channel นะครับ มาพบกับนุชาหน้าบานๆ วันนี้คือหน้าบานๆ เพราะว่าหน้าบวมจากการที่ไปทำเลเซอร์ e matrix รอบที่ สี่ ก็คือความจริงอะคอร์สนี้เป็นครั้งที่ สาม แต่นุชาเคยทำ e matrix รอบนี้เป็นรอบที่ สี่ วันนี้นุชาจะมาอัปเดตแผลสดๆ หลังจากที่นุชาได้ไปทำครั้งที่ สี่ มานะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง คือครั้งนี้ตอนแรกนุชาจะทำ subcision แต่ดูแนวโน้มของผิวแล้วรู้สึกว่ายังรับไม่ได้ก็เลยยังไม่ทำ subcision ก็เลยทำแต่เลเซอร์ e matrix ไปก่อนนะครับ หลังจากที่นุชาได้ไปทำมาวันนี้ตอนแรกนะครับ วันนี้ก็คือมีสิวขึ้นอยู่ประมาณเม็ดสองเม็ดก็คือให้คุณหมอกดออกเนาะแล้วก็ทำการเลเซอร์ไป วิธีการดูแลนะครับนุชาก็ได้ทำตามคุณหมอแนะนำก็คือ หนึ่ง เราจะต้องล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมที่มันอ่อนโยนนะแล้วก็ใช้ขี้ผึ้งในการทาจนกว่าแผลจะตกสะเก็ดนะครับ และทีนี้เราก็จะต้องทาครีมบำรุงกันแดดทุกวันเพื่อที่จะป้องกันการระคายเคืองแล้วก็การอักเสบของเซลล์ผิว ซึ่งนุชาอยากจะอัปเดตให้ทุกคนทราบว่าก่อนที่นุชาได้จะไปทำเลเซอร์ e matrix เนี้ยหลุมสิวของนุชาค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะมากๆเลย ก็คือมันจะเห็นได้ชัดขนาดทั้งที่แบบว่าทาแป้งแล้วบางคลิปนะครับ ทุกคนสังเกตได้เลยว่ามันจะมีแบบว่าหลุมเล็กๆตรงแก้มอะไรเงี้ยเราจะเห็นได้ชัด แต่หลังจากที่นุชาได้ทำมาประมาณ สาม ครั้งคือสามครั้งที่ผ่านมานะ หลุมสิวเนี่ยมันรู้สึกว่ามันตื้นขึ้นมากๆเลย แล้ววันนี้ไปให้คุณหมอดูผิวหน้าแล้วคุณหมอก็บอกว่าเฮ้ยนุชาผิวหน้าของของนุชาเนี่ยมันรู้สึกว่ามัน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 ดูดีขึ้นนะ รอยแดงรอยดำแล้วก็และรอยสิวต่างๆ ความสม่ำเสมอของสีผิวเนี่ยมันรู้สึกว่าดีขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเกิดขึ้นจากที่เรามีวินัยในการดูแลผิวด้วย ก็คือไม่ใช่แค่การทำเลเซอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่เราจะต้องดูแลผิวของตัวเอง เช่นทาครีมบำรุงทาครีมกันแดดพักผ่อนให้เพียงพอ ทายา ทาครีมอะไรต่างๆที่คุณหมอให้มาช่วงเวลาที่พักฟื้นในการทำเลเซอร์นะครับ ก็จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดี แล้วก็ทำให้หลุมสิวของเราเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นจนเกือบเรียบเนียนสนิท แต่ครั้งหน้าเนี่ยประมาณต้นเดือนหน้านุชาจะได้ทำ subcision ก็คือการตัดพังผืด คือมันจะมีพังผืดยึดใต้แผลเนี่ยเราจะใช้ทำการตัดออกแล้วทำให้แผลเนี่ยเด้งขึ้นมากลายเป็นผิวเรียบเนียนปกติ ซึ่งวันนี้นุชาไม่ได้ทำเพราะว่าทนเอฟเฟกต์ของเลเซอร์ก็ไม่ค่อยจะไหวอยู่แล้วเพราะว่าแดงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวนุชาจะให้ทุกคนได้ดูกันว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะ เวลาเราดูใกล้ๆนะ อันนี้คือหน้าด้านซ้ายนะครับทุกคน เห็นไหมมันก็จะมีแบบตารางแดงๆเยอะมาก อันนี้คือเป็นรอยกดสิวหนึ่งเม็ด แล้วก็อ๋อนี่ก็จะเป็นรอยบวมอยู่บวมแดงเพราะว่าเมื่อกี้ทำมาประมาณ ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะที่อัดคลิปนี้อันนี้คือด้านขวานะทุกคนด้านขวานี่ก็จะเยอะหน่อยอันนี้เหมือนกับคุณหมอเนี่ยใช้ระดับพลังงานที่มีค่าเข้มข้นมากคือแบบแรงมากเหมือนกันนะเพื่อที่จะยกประสิทธิภาพของการทำเลเซอร์แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยตอบสนองจนเรียบสนิทหรือว่าดูตื้นขึ้นมากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการตอบสนองของผิวแต่ละคนด้วยซึ่งนุชาก็เออยอมรับแล้วก็เข้าใจนุชาอยากจะให้กำลังใจทุกคนว่าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหลุมสิวแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะตัดสินใจในการทำเลเซอร์ดีไหมมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานานไหมนุชาก็ต้องตอบก่อนว่าความจริงอะเลเซอร์เป็นวิธีการที่ได้ผลดีที่สุดในตอนนี้ในเรื่องของการรักษาหลุมสิวการทายาการทานยาได้ประสิทธิภาพน้อยหรือว่าแทบจะไม่เห็นผลเลยบางคนเนี่ยปรึกษากับนุชาทาง inbox ทาง Facebook แล้วก็ ไลน์ แอดนะครับว่าพี่นุชาคะหนูสามารถใช้ยาเพื่อที่จะช่วยลดปัญหาหลุมสิวได้ไหมบางคนน้องที่อายุประมาณสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยเขามีกำลังที่จะแบบร่างกายของเขาเนี่ยมีกำลังที่จะสร้างคอลลาเจนได้ใหม่นุชาก็เออน้องลองดูได้แต่ต้องทาต่อเนื่องประมาณ สามถึงหก เดือนบางคนต้องทาต่อเนื่องจนถึงหนึ่งปีจนผิวเนี่ยอาจจะดูเรียบเนียนสนิทแต่ในบางคนเนี่ยเขามาอัปเดตกับนุชาว่าเฮ้ยพี่นุชาหนูได้ทาไปแล้วประมาณหกเดือนถึงสิบสองเดือนก็คือประมาณปีหนึ่งเนี่ยหลุมสิวเนี่ยมันตื้นขึ้นนะแต่มันไม่ได้สามารถเรียบเนียนสนิทได้ก็บางคนเนี่ยก็เห็นผลบางคนก็ไม่เห็นผลแต่ส่วนตัวนุชาแล้วตอนนี้นุชาอายุ ยี่สิบห้า ปีถึงแม้ว่าน่าจะเด็กนิดนึงนะครับคือการตอบสนองด้วยการทายาทานยาคือแบบมันอาจจะช่วยนิดนึงนะเราจะต้องใช้วิธีการหรือว่านวัตกรรมในการช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยกลับมาเรียบเนียนสนิทได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ได้ผลดีมากที่สุดในตอนนี้ซึ่งนุชาก็เลือกเลเซอร์ e matrix ที่นุชาได้ไปทำพรเกษมคลินิกซึ่งราคานุชาได้ลงไปคลิปก่อนๆแล้วนุชาซื้อคอร์สสามครั้งสามครั้งก็คือประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทประมาณนี้นะนุชาจำราคาที่ชัดเจนไม่ได้แล้วก็ไม่รวมค่ายาที่เราจะต้องเอ่อใช้ในการหลังเลเซอร์ด้วยก็คือประมาณไม่กี่บาทอะไม่ถึงพันบาทต่อครั้งซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้ได้นานมากอย่างยาขี้ผึ้งนุชาซื้อมาตลับเดียวตั้งแต่เลเซอร์ครั้งที่หนึ่งตอนนี้มันยังใช้ไม่หมดเลยแล้วก็มันจะมีตัวบำรุงหรือว่าตัวลดการระคายเคืองอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถสอบถามกับคุณหมอว่าเราสามารถใช้ตัวเดิมที่เราใช้ได้ไหมเราก็สามารถใช้กันแดดที่เราใช้ได้ไหมเราก็สามารถซื้อตัวที่จำเป็นได้กับทางคลินิกได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวนุชาจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆว่าหลุมสิวของนุชาในครั้งนี้ครั้งที่สี่เนี่ยมันมันเรียบสนิทไหมหรือว่ามันมีแนวโน้มยังไงบ้างนุชาจะหาเวลาในการอัปเดตพูดคุยในเรื่องของทำเลเซอร์หลุมสิวให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับวันนี้นุชาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคนที่สนใจรายละเอียดหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆของคลินิกที่พรเกษมคลินิกนะครับสามารถ inbox ไปถามทางแฟนเพจทางพรเกษมคลินิกได้โดยตรงเลยเดี๋ยวจะมีพี่ๆพนักงานแล้วก็ทางทีมงานเขาให้ข้อมูลอยู่ซึ่งไม่ต้องมาถามนุชานะว่าราคาเท่าไหร่ สามารถถามทางคลินิกได้เลย พี่ๆพนักงานเขาจะมาตอบนะครับ วันนี้นุชาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกด subscribe แล้วก็สามารถคอมเมนต์คำถามอะไรก็ตามแต่ที่เราต้องการถามนุชาว่างๆเดี๋ยวนุชาจะมาตอบนะครับ รักและคิดถึงพวกเราทุกคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย